สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ กลับมาเจาะลึกตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ เช้านี้ดัชนีตลาดหุ้นไทย เปิดทะยานขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวนะคะ ปรับตัว rebound ขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมคะ เปิดปุ๊บกระโดดปั๊บเลยนะคะ ขึ้นมาได้ 10 จุดค่ะ ล่าสุดเรามาดูกันหน่อยนะคะ เซ็ตนั้นทรงตัวที่ 1,526.47 จุดนะคะ ตอนนี้บวกประมาณ 9 จุดค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 2,900 ล้านบาทนะคะ เซ็ตบวกขึ้นไปสูงสุดในช่วงภาคเช้านี้คือขึ้นไป 12 จุดนะคะ ในขณะที่ตลาดหุ้นในฝั่งของต่างประเทศนะคะ sentiment เช่นเดียวกันกับบ้านเราค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนบวกกันทั้งนั้นเลยนะคะ ดาวโจนส์ขึ้นมาถึง 228 จุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ NASDAQ บวก 57 จุด S&P 500 บวก 27 จุด ส่วนฝากฝั่งของยุโรปนะคะฟุตซี่ลอนดอนขึ้นมา 63 จุดค่ะ CAC ฝรั่งเศสบวก 50 จุด ดัชเยอรมนีขึ้นมา 266 จุด กลับมาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในช่วงภาคเช้าวันนี้กันนะคะ โตเกียวเช้านี้บวกขึ้นมาถึง 156 จุดค่ะเวสไต้หวันนะคะ บวกขึ้นมา 71 จุด ตลาดหุ้นของจาการ์ตาอินโดนีเซีย มาเลเซีย และโซลอยู่ในแดนบวกนะคะ มีตลาดหุ้นของฮั่งเส็งฮ่องกงค่ะที่ย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบในช่วงภาคเช้านี้เล็กน้อยนะคะ แนวโน้มของเซ็ตขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นการ rebound สั้นๆ หรือว่าเป็นการกลับตัวนะคะ ก็ต้องไปฟังมุมมองของนักวิเคราะห์กันค่ะ อยู่ในรายการกับเราตอนนี้นะคะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ เรานั่งอยู่กับคุณเผดิมภพสงเคราะห์ค่ะ คุณเผดิมภพสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเช้านี้ SET rebound ขึ้นมาค่อนข้างจะแรงเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมีมุมมองยังไงคะจะ
ฮะ
rebound สั้นๆ หรือว่าเป็นการกลับตัวของเซ็ตคะ
ถ้าพูดไม่อ้อมค้อมก็คือว่าผมมองว่าเป็นการ rebound สั้นๆนะครับที่เหตุผลก็เพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือสถานการณ์ของเงินบาทเรานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการแข็งค่าขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะมีทิศทางที่อ่อนตัวลงเพราะว่าหนึ่งก็คือเรามีการประกาศลดดอกเบี้ย
ค่ะ
RP 1 วันลงนะครับจากเดิมก็คือ
ค่ะ
2% มาอยู่ที่ 1.75% นะครับสังเกตว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต่างชาติก็เลยมองว่า เงินบาทควรจะอ่อนก็เลยมีการขายหุ้นออกไปนะครับแต่วันนี้มีแรงซื้อเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่แรงซื้อที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับคือเมื่อวานซื้อไป711ล้านบาทนะครับแต่คนฝั่งที่ขายเนี่ยกลับเป็นสถาบันในประเทศนะครับไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะครับเพราะว่าสถาบันในประเทศเนี่ยเมื่อวานขายไป
ค่ะ
1,900 กว่าล้านนะครับแต่ว่ากำลังจะมีการออก trigger fund
ค่ะ
นะครับประมาณสัก1 index คือ 1,500 จุดบวกลบเนี่ย ประมาณสัก 4,000 ล้านบาทนะครับก็ทำให้สถานการณ์ของต่างชาติเองของในประเทศเอง ตอนนี้ค่อนข้างจะสับสนเล็กน้อยนะครับรวมไปถึงในภาพของตัวที่น่าสนใจคือราคาน้ำมัน
ค่ะ
นะครับช่วงนี้มีการทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบ 6 ปีนะฮะก็ทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานบ้านเราเมื่อวานติดลบไป 2 เกือบ 2% 2.227% นะครับด้วยเหตุผลก็คือราคาน้ำมันมีการปรับตัวลดลงนั่นเองนะครับอันที่ 3 ก็คือเรื่องของประมาณการตัวเลข GDP ไทยในปีนี้นะครับก็เข้าใจว่าอีกวัน 2 วันนี้แบงก์ชาติจะมีการปรับเป้าหมายตัวเลข GDP ไทยลงนะครับเพราะว่าถ้าดู
ค่ะ
forecast หรือประมาณการของเรานะครับในช่วงของไตรมาสที่ 1 ของปีนี้นะครับเราคาดว่า GDP ไทยจะโตขึ้นประมาณสัก 4%ดูเหมือนสวยนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นการเปรียบเทียบปีต่อปีนี่คือปีต่อปี ถ้าเป็นไตรมาสต่อไตรมาสเพิ่มขึ้นแค่ 0.2% นะครับแต่ความกังวลก็คือว่าณวันนี้ภาคการลงทุนภาครัฐนะครับที่มีการเบิกจ่ายเข้ามาลงทุนในช่วงของ 5 เดือนก็คือตุลาจนถึงกุมภาพันธ์เนี่ยมีการเบิกจ่ายเข้ามาเพียงแค่ 18% นะมันตัวเลขของภาคการลงทุนนั้นอาจจะเติบโตไม่อย่างที่คาดนะครับมันส่งผลต่อภาคการบริโภค
ค่ะ
ส่งผลต่อการภาคเอกชนที่อาจจะเติบโตไม่มากนักนะครับซึ่งตรงนี้เป็นมุมมองที่อาจจะมีความกังวลกับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจนะครับถ้าเทียบกับทั่วประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างยุโรปหรือว่าอเมริกานะครับส่วนใหญ่ตอนนี้มีทางที่ปรับตัวได้ดีขึ้นทำให้เม็ดเงินบางส่วนเนี่ยมีการโยกย้ายไปที่ในฝั่งของประเทศที่พัฒนาแล้วครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นดูแล้วเหมือนจะมีแต่ปัจจัยที่ไม่ค่อยจะหนุนตลาดสักเท่าไหร่เลยนะคะเรื่องของการปรับลด
ครับ
GDP จากทางฝั่งของแบงก์ชาติแล้วก็ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ต่ำสุดในรอบ
ครับ
6 ปีซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าจะผ่านจุด
ครับ
bottom ได้เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นหุ้น Big Cap ที่กดดันเซ็ตด้วย
ครับผม
นะคะที่งั้นขออนุญาตมาดูกราฟเซ็ตประกอบนิดนึงนะคะให้คุณเปรมภพกำหนดแนวรับแนวต้านขอสำหรับ
ฮะ ครับ
1 สัปดาห์และขอสำหรับภาพใหญ่ที่เราคาดว่าจะต้องรับน้ำหนักข่าวของเรื่องน้ำมันเรื่องของ
ครับ
GDP แบงก์ชาติที่ลดลงด้วยค่ะ
ฮะเอาภาพใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับคือณวันนี้ถ้าสังเกตในช่วงของหุ้นถ้าเป็นกราฟรายวัน
ค่ะ
สังเกตที่ผมตีนี่คือหลุดเปลี่ยนแนวโน้มไปแล้วนะฮะจากเดิมก็คือเป็นขาขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นแนวโน้มเป็นขาลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดูเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย200 วันนะครับ75 วันนะครับแล้วก็ตัว 5 วันนะครับจะสังเกตว่าเรียงกันเป็นแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจนนะครับประกอบกับคือถ้าดูข้างล่างนะครับ MACD นะครับตัดเส้น zero ตรงนี้นะฮะมาแล้วแสดงว่า pattern zero คือว่าเดิมคือเป็นขาขึ้นนะครับเปลี่ยนเป็นขาลงคือเขาดูที่เส้นศูนย์
หมายความว่า ค่ะ
นะครับถ้าสูงกว่าเส้นศูนย์แสดงว่าเป็นขาขึ้น ถ้าต่ำกว่าเส้นศูนย์ก็แสดงว่าเป็นขาลงตอนนี้
ตอนนี้ต่ำกว่าเส้นศูนย์อยู่นะคะ
ต่ำกว่าเส้นศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือภาพใหญ่ก็คือแนวโน้มทิศทางของภาพใหญ่ๆนะครับส่วนถ้าเป็นในมุมของการดู
ค่ะ
fundamental นิดนึงก็คือดู PE forward นะครับคือปัจจุบันเนี้ย Bloomberg Consensus นะครับมองกำไรไว้ที่ 3.46 บาทต่อหุ้นนะครับถ้าคูณแล้วนะครับเรามีการเปรียบเทียบก็คือค่าเฉลี่ย
ค่ะ
1 Standard Deviation 1 SD PE ที่ควรจะเป็นอยู่ที่ 14.7 เท่า
ซึ่งเทียบกับเซ็ตเท่าไหร่คะ
14.7 คูณ 103.46 ก็คือ 1520
ซึ่งอยู่ในปัจจุบันนี้เลยเหรอคะ
แสดงว่าตอนนี้มันใกล้ๆอยู่เหมือนกันนะครับ 1520 ก็คือบวกลบนิดหน่อยนะแสดงว่าต่ำกว่า 1520 ควรจะเริ่มทยอยรับ
ค่ะแสดงว่าคือ valuation ในระดับนี้เป็นระดับที่อยู่ในกรอบด้านล่างอย่างนั้นเหรอคะ
กรอบยังไม่ล่างชัดเจนนะครับก็คือว่าถ้าเป็นการเปรียบเทียบคือค่าเฉลี่ย
ค่ะ
1 SD 2 SD นะสมัยก่อนตอนขึ้นเอกไป 1,620 มันเทรดกันไป
ค่ะ
2 SD
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้คืออยู่ที่ 1 SD ไม่ได้บอกว่าเป็นหุ้นตอนนี้คือราคาที่ถูกแต่ว่าถ้าเหมาะถ้าควรนะครับสถานการณ์ของตัว GDP ไทยยังเติบโตได้สมมตินะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่า 1 SD คือ 1520 ลงมาดูน่าสนใจแต่ถ้าเป็นค่าเฉลี่ยนะฮะ 12.8 เท่า PE forward เนี่ยจะอยู่ที่ 1320 อันนั้นไกลนิดหนึ่งผมก็คงอาจจะเป็นไปได้ยากนิดหนึ่งนะครับงั้นตอนนี้คือดูที่
ค่ะ ค่ะ
1520 บวกลบนะเป็นเชิงของ fundamental เนี่ยผมคิดว่าเริ่มน่าสนใจ
ค่ะส่วนด้านบนล่ะคะคือค่า PE ที่เรามีโอกาสที่จะขึ้นไปขยับในการเทรดได้เพดานด้านบนอยู่ที่ประมาณกี่เท่าและเท่าไหร่คะ
ด้านบนในทางเทคนิคนะครับคือถ้าเปิดด้านบนนะครับเคยเทรดที่
ค่ะ
2 SD 16.5 เท่ามันคือ 1,700 นะครับแต่ว่าอันนั้นคือผมว่ามันไกลไปนิดนึงนะอาจจะเป็นช่วงของครึ่งปีหลังหรือว่าไตรมาสที่3ไตรมาสที่4ของปีหน้า
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น
เราอาจจะเริ่มเห็นนะครับส่วนอีกอันหนึ่งทางเทคนิคนะกลับมาที่ทางเทคนิคเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้นะครับปรากฏว่าเส้นค่าเฉลี่ย200 วันหลุดไปเรียบร้อยแล้วคือ 1530นะแสดงว่าถ้าคุณหมวยถามว่าจะเปลี่ยนแนวโน้มกลับมาเมื่อไหร่ มันต้องทะลุ 1530 ขึ้นไปฟังดีนะฮะ1530 ขึ้นไปเนี่ยจะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นรอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าไม่สูงกว่า 1530 ก็ยังเป็นขาลงต่อไปในมุมของทางเทคนิคครับ
ค่ะ เรื่องของการคาดหวังนโยบายของภาครัฐ หรือว่าแม้แต่เรื่องของ QE ในฝั่งของ ECB ไม่มีผลเลยเหรอคะ
ครับผมคือถ้ามองในเชิงของภาพลบนะครับของตัวฟันโฟเนี่ยผมมองว่าตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
ของตลาดหุ้นไทยนะครับหนึ่งคือดอกเบี้ยเรามีการปรับลดลงนะครับทำให้ผลตอบแทนในการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสังเกตว่าวันศุกร์นะฮะหุ้นก็โดนขายพันธบัตรเราก็โดนขายของทุนต่างประเทศนะครับก็แสดงว่าณตอนนี้เชิงเปรียบเทียบนะครับเม็ดเงินเนี่ยนะครับน่าจะวิ่งไปที่หนึ่งก็คือประเทศที่
ค่ะ
develop market กำลังประเทศที่พัฒนาแล้วดอกเบี้ยกำลังจะเริ่มปรับตัวสูงขึ้นเศรษฐกิจกำลังจะเริ่มดีหรือไปประเทศที่ในแอบเอเชียจะสังเกตว่าอินโดนีเซียนะครับแล้วก็อินเดียดอกเบี้ย
ค่ะ
อ้างอิงเกือบ 7% นะครับหรือประเทศอื่นๆเขาดอกเบี้ยอ้างอิงเนี่ยสูงกว่าเรานะครับก็แสดงว่าในภาพของตัวการลงทุนในส่วนของตัวพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยที่มีการโยกย้ายเงินเนี่ยผมคิดว่าประเทศอื่นๆน่าสนใจกว่าประเด็นที่2ก็คือในภาพของตัวทิศทางของเศรษฐกิจนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้ถ้าดูฝั่งของยุโรป
ค่ะ
เริ่มมีการปรับประมาณการตัวเลข GDP ที่สูงขึ้น
ค่ะ
เดิม 1% ก็เป็น 1.25 1.5 เทียบกับเรานะครับตอนนี้คือว่า 4% ในช่วงของต้นปีที่มีการประมาณการตอนนี้อาจจะเหลือ 3.75 หรือ 3.5 ก็เริ่มเห็นบางสำนักวิจัยแล้วนะครับรวมไปถึงแบงก์ชาติถ้ามีการปรับลดลงนะครับซึ่งทุกคนก็เชื่อถือมากสุดนะครับก็แสดงว่าในภาพของโมเมนตัมของตัวเลข GDP ไทยเนี่ยตอนนี้เริ่มมีโมเมนตัมที่เป็นขาลง
ค่ะ
นะครับทำให้ความสนใจของหุ้นเนี่ยตอนนี้นะครับผมมองว่าทั้ง Fundamental Fund Flow เนี่ยผมให้น้ำหนัก Fund Flow มากกว่า
ค่ะ
คือเม็ดเงินที่อาจจะเข้ามาในตลาดหุ้นไทยที่ไม่มากนักนะครับทำให้สถานการณ์เนี่ยในเชิงของนักลงทุนที่เป็นประเภทลงทุนระยะยาวกลับมาน่าสนใจนักลงทุนในเชิงของโมเมนตัมอาจจะไม่น่าสนใจในขณะนี้ครับ
ค่ะโมเมนตัมอาจจะยังไม่น่าสนใจแต่ว่านักลงทุนในช่วง
ครับ
long term medium term สามารถที่จะทยอยรับหุ้นได้ถ้าต่ำกว่าระดับ
ครับครับ
1,520 จุดลงไปด้านล่าง
ครับผมก็อาจจะเป็น 1480 ถึง 1,500 จุดครับ
ค่ะ ค่ะ 1480 ถึง 1,500 จุดนะคะแต่ทีนี้เราจะเลือกหุ้นยังไงกันดีนะคะสำหรับในช่วงภาวะที่เรายังไม่มีปัจจัยบวกขึ้นมาสนับสนุนแต่ถ้าหากว่ามี fund flow ก็อาจจะช่วยผลักดันให้ sentiment ของตลาดหุ้นไทยมีบรรยากาศที่ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะกับคุณเผดิมภพสงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยพร้อมเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นในช่วงที่2ของรายการ Stop Loss ช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ 1,522.75 จุดนะคะ ย่อลงมาหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้จะกำหนดยังไงกันดี เดี๋ยวพูดคุยกันต่อกับคุณเผดิมภพนะคะ และเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้เราจะเริ่มทยอยให้เปิดสายปรึกษาหุ้นนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ ทยอยโทรเข้ามากันเลยนะคะ ส่วนคุณเผดิมภพคะช่วงนี้ค่ะ
ครับ
จังหวะของการที่เราซื้อหุ้น ถ้าเกิดว่าโมเมนตัมรอก่อน แต่ว่าในเชิงของ
ครับ
medium term long term ทยอยสะสมได้ต่ำกว่า
ครับ
1,500 ลงไปนิดๆนะแล้วเวลาเลือกหุ้นเราต้องเลือกแบบไหนคะ
ครับผมคือถ้าสถานการณ์ช่วงนี้อยากจะลงทุนจริงๆนะครับผมมองว่าเป็นหุ้นที่เป็นเรียกว่าง่ายคือหุ้น
ค่ะ
defensive stock นะครับคือหุ้นที่ไม่ผันผวนมากนักตามเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มีรายได้ที่เติบโตพอเหมาะพอควรนะอาจจะไม่เยอะอาจจะ 2-3% หรือไม่เกิน 10% นะครับแล้วคำว่าเน้นก็คือว่าเน้นเงินปันผลตอบแทนที่จะจ่ายในปีหน้าคือผลประกอบการปีนี้นะครับจะจ่ายปีหน้าหรือผลประกอบการปีหน้าที่จะจ่ายปีนู้นนะครับเติบโตหรือว่ามีทิศทางที่มีอัตราผลตอบแทนค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับอย่างน้อยก็คือสักเกือบ 5.5 หรือว่า 5% ขึ้นไปเนี่ยจะดูน่าสนใจนะครับงั้น2 criteria นี้ผมก็เลยสกรีนเลือกหุ้นออกมานะครับมีอยู่ 2ตัวนะครับที่ดูแล้ว
ค่ะ
ตัว สภาพคล่องก็ดีด้วยและเป็นตัวใหญ่ด้วยนะครับก็แนะนำตัวแรกคือหุ้นของ Advance
Advance มาดู
นะครับมีประเด็นเกี่ยวกับ 4G ด้วยนะครับแต่ว่าอันนึงที่น่าสนใจคือเรื่องของเงินปันผล
กราฟประกอบนะคะค่ะ ค่ะ
นะครับปีนี้มองไว้ที่ 5.6% คือผลกำไรปีนี้จ่ายปีหน้านะครับแล้วก็ถ้าเป็นผลประกอบการปีหน้าปี 59 จ่าย 60 นะครับผล dividend yield จะสูงขึ้นเป็น 5.9% นะครับพื้นฐานของตัว Advance ระวังไว้ที่ 274 บาททางเทคนิคกราฟนะฮะดูชัดเจนจุดต่ำหุ้นหลายตัวจุดสูงสุดลดลงนะครับแต่ว่า Advance จุดต่ำสุดยกขึ้นฮะตรงนี้คือ 226 บาทนะครับตรงนี้คือ 229 บาท คือยกขึ้นอย่างนี้ แสดงว่านี่คือ pattern ขาขึ้น
ค่ะ
เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นตัดระยะยาวขึ้นไปแล้ว MACD นะครับตัดเส้นสัญญาณขึ้นไปนะทุกอย่างองค์ประกอบครบเหลือยกเว้นเหลือเพียงแค่อย่างเดียวคือยังไม่ตัดเส้นศูนย์นะครับก็แสดงว่าณวันนี้คือ
ค่ะ
Advance เริ่มเปลี่ยน pattern ในเรื่องของตัวมุมทางเทคนิคด้วยนะครับนั่นคือตัวที่
ค่ะ
1 ที่แนะนำตัวที่2นะครับก็เป็นบริษัทแม่ของเขาของ Advance ก็คือ
เดี๋ยว ค่ะ
InTouch นะครับคล้ายๆกันนะครับปันผลตอบแทนของ
InTouch ค่ะ
InTouch ในปีนี้เพื่อจ่ายปีหน้านะครับก็ประมาณแถวๆเกือบๆ 6% นะ 6%นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อเป็นการดูปันผลตอบแทนปีนี้นะครับปันผลตอบแทนปีนี้นะครับแล้วก็จ่ายปีนู้นนะครับเกือบๆ 7% นะฮะแสดงว่าสังเกตไหมปันผลตอบแทนทั้งสองตัวนะครับสูงค่อนข้างจะน่าสนใจ ทางเทคนิคคล้ายๆกันนะฮะจุดสูงจุดต่ำสุดยกขึ้นนะครับแล้วก็ตัว MACD ตัดเส้นสัญญาณขึ้นไปนะครับแต่ที่ยังไม่ค่อยเด่นก็คือว่ายังไม่ผ่านเรียกว่าจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้นั่นคือ
ยังไม่ผ่านแนวต้านที่ 79.50 บาทนะคะ
79.50 ถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ย follow buy เลยนะฮะ83 บาทจะเป็นแนวต้านถัดไป
ค่ะ
นะไม่ผ่านก็ดูจังหวะนิดนึงก็ได้นะเล่นเร็วก็รอผ่าน 79.50 ถ้าเล่นช้าก็ซื้อสะสมได้เลย
ค่ะ ซื้อสะสมขอแนวรับค่ะ
ครับผมแนวรับก็คือประมาณ 77.50 ถึง 78 บาทโดยประมาณนะครับก็
ค่ะแต่ถ้าเกิดผ่าน 79.50 บาท follow buy แนว ต้าน 73 83 บาทนะคะ
follow buy ขึ้นใหม่ นะครับ 83 บาทแต่ถ้าเอาจุด stop loss นิดหนึ่งนะเผื่อผิด <laughs> นะแนวรับสำคัญคือ
ค่ะ
77 บาทนะครับไม่ควรหลุดครับตรงนี้
จุด stop อยู่ที่ 77 บาทนะคะแล้วก็เป็นจุดที่ค่อยๆทยอยสะสมขึ้นมาได้ด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามาชนแนวต้านที่
ครับผม ครับ
79.50 บาทซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดในกรอบต้านบนใกล้สุดที่ไม่ผ่านสักทีนะคะ
ฮะ ตรงนี้ฮะ 79.50 ครับ
ค่ะถ้าเกิดผ่านปุ๊บไปต่อที่ 83 บาทค่ะ
ครับผม
ค่ะช่วงนี้ไปเปิดสายกันนะคะไปที่สายแรกของคุณพิสุทธิ์นะคะคุณพิสุทธิ์เข้ามารอแล้วนะคะสวัสดีค่ะ คุณพิสุทธิ์คะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะคุณ
สอบถามITD ครับอิตาเลียนไทยแล้วก็ล็อกเล่ครับผม
ค่ะ
ว่าจะถือต่อได้พอดีผมถือในราคาที่ค่อนข้างซื้อมาในราคาค่อนข้างต่ำนะครับ
ครับ
ค่ะ
ใน4 บาทนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะขายหรือว่าจะเก็บไว้ต่อดีครับ ITD นะครับ
ตัว IT ต้นทุน4 บาทนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ล็อกเล่ก็ต้นทุนประมาณนี้เหมือนกันครับครับผม
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวมาดู
ขอบคุณครับ
เอา
ค่ะ
ITD ก่อน
มาที่ ITD นะคะราคาหน้ากระดาน
กลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับเมื่อ 6-7 เดือนที่แล้วผมชอบมาก
8 บาทค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าณขณะนี้ผมชอบน้อยลง
ค่ะ
เหตุผลอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของภาคการก่อสร้างในประเทศต้องลิงก์กับการรัฐบาลนะ เมื่อกี้ที่บอกไป 5 เดือนที่ผ่านมานะครับภาครัฐมีการเบิกจ่ายงบประมาณลงทุนนะฮะเพียงแค่ 18% 5 เดือน 18% ปีหนึ่งมี 12 เดือนคูณ6หาร 6 ก็คือถ้า 2 คือต้อง 50นะครับ5 เดือนได้ 18% แสดงว่าการเบิกจ่ายไม่ค่อยดีนักนั้นสิ่งที่นักวิเคราะห์กำลังมีการประมาณการในอดีตที่ผ่านมาว่าจะมีการลงทุนที่เพิ่มเนี่ยใส่ในประมาณการเนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างที่คาดโดยเฉพาะไตรมาสที่
ค่ะ
1 ปีงบประมาณไตรมาสที่ 2 จบมีนาผลประกอบการของ ITD จบมีนาไตรมาสที่1นั้นสิ่งที่กังวลคือว่าผลประกอบการของ ITD ที่ยังจะออกมาในเดือนมีนาคมนะครับอาจจะออกมาไม่เป็นอย่างที่คาดนะครับก็ระมัดระวังนะครับผมณวันนี้คือถ้าดูเทคนิคเนี่ยนะครับก็อันที่
ค่ะ
1 ก็คือตัว เส้น MACD ตัดเส้นศูนย์นะฮะเมื่อตรงนี้แหละก็คือช่วงประมาณแถววันที่
ค่ะ
3 เดือน2นะครับที่วันที่ 2 เดือน 3 นะครับคือต้นเดือนที่ผ่านมาตัดมาเรียบร้อยแล้วแต่ pattern ตอนนี้ของ ITD เป็นแนวโน้มขาลง
เป็นแนวโน้มขาลง
นะครับถ้ามีอยู่ 4 บาทนะครับ 100% กว่าๆนั่นคือขายทำกำไรนะครับแต่ว่าสั้นๆ
ค่ะ
rebound ขึ้นไป8.50 บาท หรือ8.30 บาทตรงนั้นก็จะเป็นแนวต้านครับ
ค่ะขายก่อนแล้วค่อยมาดูจังหวะแล้วก็ดูข่าวอีกทีนะคะเพราะว่าเรื่องของโครงการลงทุนยังไม่มีเม็ดเงินเข้ามาเลยนะคะมีแค่นโยบายค่ะ
ครับ ครับผม ก็รอดูเดือนมีนาคม
ค่ะ
ถ้าเดือนมีนาคมปรากฏว่าตัวเลขของการเบิกจ่ายงบลงทุนซึ่งจะประกาศก็คือต้นเดือนเมษายนนะฮะไม่นาน
ค่ะ
ถ้าเพิ่มขึ้นเป็น 40 30% ITD จะกลับขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้ายัง 18 ขึ้นเป็น
ค่ะ
20 25 อะไรเงี้ย รับเหมาก่อสร้างอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะ
กลับมาที่ ล็อกเล่ทางเทคนิค
ล็อกเล่สั้นๆนะคะกับเรื่องของหวยค่ะ
ก็คงเล่นเรื่องของตัวหวยออนไลน์ราคาหุ้นก็เลยขึ้นจาก 4 บาทขึ้นไปถึง4บาท78 ตังค์แล้วลงนะครับคือมุมของการคือณวันนี้ความกังวลเรื่องของหวยออนไลน์ยังมีอยู่นะฮะก็ลองลุ้นกันว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรคือถ้าได้เนี่ยผมคิดว่าล็อกเล่คง5-6
ค่ะ
บาทเนี่ยน่าสนใจนะครับแต่ว่าณวันนี้คือประเด็นก็คือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น4บาท50ไม่ผ่านสักทีหนึ่งดูที่4บาท50หรือหลุดต่ำกว่า 4.40 เทคนิคจะดูไม่ดีนะครับงั้นกรอบบน 4.5 กรอบล่าง4บาท40ครับ
ค่ะดูข่าวให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องของหวยที่เราได้ยินกันมาหลายรอบก็ไม่เกิดขึ้นจริงสักทีนะคะ
ครับผม
ค่ะสุดท้ายค่ะมุมมองของหุ้นกลุ่มพลังงานสั้นๆนิดนึงค่ะ
ครับผมกลุ่มพลังงานนะครับเนื่องจากว่าณวันนี้ถ้ามองประเด็นเรื่องของเพียวของน้ำมันเลยนะครับหรือว่าในส่วนของตัวผลิตเองเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เหนื่อยฮะ นะครับเพราะจุดหนึ่งก็คือภาพของเศรษฐกิจโลกนะครับโดยเฉพาะตัวยุโรปนะครับยังไม่เติบโตแต่ว่าเริ่มจะดูดีนะฮะต่างจากเรื่องมุมมองของหุ้นนะฮะคือมุมมองของหุ้นเนี่ยมองว่าจะโยกไปที่ยุโรปแต่ว่าณวันนี้ เศรษฐกิจของโลกยังไม่เติบโตอย่างเห็นเด่นชัดจีนมีการปรับประมาณการตัวเลข GDP นะเดิมคือ7กว่าๆตอนนี้เหลือแค่ 7% ในปีนี้ทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะน้ำมันต้นน้ำนะครับอาจจะเติบโตไม่ได้มากนักนะครับและราคาน้ำมันอาจจะขึ้นไม่ได้มากนักอันนั้นกลุ่มพลังงานถ้าเป็นต้นน้ำผมมองว่าเฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของกลางน้ำอย่างเช่นปิโตรเคมีอย่างเช่นโรงกลั่นนะครับราคาน้ำมันลงมาเยอะนะครับปรากฏว่าราคาน้ำมันดิบลงมาเร็วแต่ราคาน้ำมันใสคือราคาสำเร็จรูปเนี่ยลงมาช้ากว่านั้นในเรื่องของค่าการกลั่นยังเติบโตได้หรือว่าเริ่มจะดูดีได้นะครับนั้นต้นน้ำผมรู้สึกยังไม่ชอบนะครับนั้นถ้าเกิดภาพของเศรษฐกิจโลกเริ่มกลับมาดีขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับภาพของโรงกลั่นอย่างเช่นบางจากของท็อปเนี่ยจะกลับมาน่าสนใจหรือว่าตัวปิโตรเคมี spread ค่าการกลั่นจะสูงขึ้นอย่างเช่น IRPC นั้นณวันนี้คือแม้แต่ภาพของปิโตรเคมีหรือว่าตัวพลังงานเนี่ยถ้าแยกเป็น
ค่ะ
sub-sector บางตัวเริ่มดูดีขึ้นครับ
แก๊สล่ะคะ
ตัวแก๊สนะครับเนื่องจากว่าราคาแก๊สในปัจจุบันนะครับจะสังเกตว่าลงมาเยอะแต่ลงมาเร็วกว่าเป็นการ turnaround ที่เริ่มกลับมาตัวได้ดีนะครับเราชอบ SGP นะครับหรือสยามแก๊สจะเริ่มกลับมาดูดีคือปีที่แล้วไม่ดีแต่ไตรมาส 1ไตรมาส 2 ปีนี้จะเริ่มดูดีขึ้นจากคล้ายๆกันกับเรื่องของตัวค่าการกลั่นนะครับก็คือราคาเริ่มจะลงมาต้นราคาวัตถุดิบนะราคาตัวแก๊สเองเนี่ยเริ่มลงมาเยอะนะครับนั้นตอนนี้ค่าของตัวต้นทุนลงมาเร็วกว่ากับรายได้นั้น
ค่ะ
margin ของตัวแก๊สจะเริ่มดูดีขึ้นคือตัว
ค่ะ
ปั๊มแก๊สนะฮะอัน
ค่ะ
SGP ดูน่าสนใจครับ
ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ กับบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ คุณเผดิมภพสงเคราะห์มากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะติดตามการวิเคราะห์ของคุณเผดิมภพและนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยได้ในรายการ Stop Loss นะคะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณเผดิมภพสงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ